สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินยูสคาร์รถมือสองฟรีดาวนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูเป็นรถ Ford Ranger นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัว สองจุดสอง XLT นะคะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เลย กระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆ โลโก้ Ford ตรงกลางแบบนี้นะคะ กระจังหน้าใหญ่ๆ สวยๆเลย มีคำว่า Ranger อยู่ด้านหน้านะคะ สวยมากคันนี้เนาะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยๆเลยไม่เกิน ห้าแสน นะคะคันนี้สวยงามมากนี่เลย ได้ตัวรถเป็นสีเทานะคะ ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ สวยงามสมบูรณ์โปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ สวยๆแบบนี้นี่เลย ไฟตัดหมอกมีให้นะคะ ตัวรถสวยเดิมมากนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นแคปออโต้นะคะคันนี้ นี่เลย ตัวล้อนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ทั้งสี่เส้นนะ ตัวยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นเลย สวยๆนะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ นี่เลย ล้อขอบสิบเจ็ดนะคะ ฟอร์ดเดิมๆแบบนี้ นี่ช่วงล่างนะคะ อ่า ขออภัยรถยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเรียกว่ายังไม่ได้สปานะทุกคน เดี๋ยวจะกริบกว่านี้นะคะ อ่า ด้านข้างนะคะ ก็จะมี สองจุดสอง นะคะ นี่เลยเป็นตัวของเขาเนาะ เป็นตัว สองจุดสอง หก ออโต้นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลย ฝังไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมสวยๆนะคะ คิ้วกันศาสตร์ตัวกระจกมีให้นะคะ ฟิล์มทึบ หกสิบ นะคะ บันไดข้างนี่เลย แคปออโต้ยกสูงนะคะ มีบันไดข้างให้สวยๆ ตัวรถเดิมๆทั้งคันนะคะ มือจับประตูสีโครเมียมนะจ๊ะ มาดูภายในกัน เปิดมาก็จะเจอกับภายในนะคะ ที่เป็นเบาะผ้า นี่เลย เบาะผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพดีๆแบบนี้เลย อันนี้คือรถเข้าใหม่เนาะ ยังไม่ได้เก็บสภาพนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เข้ามาสภาพนี้เลยนะ ถ่ายให้ได้ชมกันว่าสภาพเดิมทีที่ซื้อเข้ามาเป็นยังไงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลย ตัวแอร์เย็นฉ่ำนะคะ หน้าจอใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆ อ่ะ ขออนุญาตขึ้นไปเนาะ จะได้สตาร์ทให้พี่ๆได้ดูเลขไมล์กันนะคะ อ่ะ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์กัน ไมล์คันนี้เนาะ เป็นรถปี สิบแปด นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน กิโลนะคะ แปดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น เย็นฉ่ำจริงๆแอร์คันนี้ชอบจัง นี่นะคะ สวยๆเครื่องเล่นทุกอย่างนะคะใช้งานได้ปกตินะคะภายในสวยฉ่ำแอร์จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะ สวยๆเลย สภาพพร้อมใช้นะคะ สนใจทักได้เลยโทรได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้านะคะเป็นเบอร์ของน้องมินเองค่ะนี่เลยภายในนะคะใหม่ๆกริบๆแบบนี้ ใหม่ๆกริบๆแบบนี้นะคะแต่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะทุกคนถ้าปรับจะสวยกว่านี้มากนะคะถ้าได้สปาน้องสักหน่อยนะทุกคน อ่ะอันนี้คือสภาพที่รับมานะคะจากเจ้าของเดิมเลย สวยงามแคปออโต้นะคะเปิดได้นะตัวแคปเปิดได้นะคะมาดูแคปด้านหลังกันนะคะพื้นที่ระยะขาสูงร้อยเจ็ดสิบเข่าไม่ติดนะจ้านี่เลย สวยๆเลยจ้าเบาะผ้านะคะด้านหลังได้เป็นแคปเบาะหนังนะคะ แคปเบาะหนังนุ่มๆฟูๆนะคะแคปเบาะหนังนุ่มฟูมากๆนะคะตัวนี้ใช้งานมาค่อนข้างน้อยเนาะด้านหลังปูพรมดุมให้นะคะ อ่ะสวยงามตัวรถนะคะราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะจ๊ะคันนี้ อ่ะ หัวน็อตนะคะซอกประตูแคปเดิมๆนะคะเป็นประตูเดิมสวยๆนี่เลยติ๊กเกอร์ลมยางต่างๆอยู่ครบนะคะอันนี้เป็นที่บังแดดหน้ากระจกกันเก่าเนาะลูกค้าติดมา สวยกริบนะคะ นี่เลย สภาพดีมากๆนะคะพี่ๆท่านไหนได้ไปใช้ก็คือคุ้มแน่นอนรถสภาพนี้นะคะราคาเท่านี้ยางบิดโซนนะคะ ทั้งสี่เส้นเป็นยางบิดโซนนะคะ ล้อขอบสิบเจ็ดนะคะในส่วนของช่วงล่างนะ คัสซีนะคะสวยๆแบบนี้ ตัวเลขตัวถังตรงนะคะรับประกันให้เลยเป็นรถถูกกฎหมายแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะคะ อ่ะสวยงามโลโก้นะคะ นี่เลยสวยๆ Ranger XLT นะคะนี่เลย สองจุดสอง XLT นะคะตัวนี้ สวยๆไฟท้ายเป็นไฟท้ายหลอดไส้นะคะสวยงามมากไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะเดิมๆเลยเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ทั้งหมดสี่จุดเลยนะเซ็นเซอร์ด้านซ้ายสี่จุดนะคะ Ford Ranger มือจับด้านท้ายนะคะเป็นโครเมียมนี่เลย แม็กไลเนอร์นะคะ Ford เดิมๆนะคะนี่เลย แม็กไลเนอร์ Ford นะ สวยๆขออนุญาตไม่เปิดนะคะมีมือเดียวฝาท้ายค่อนข้างหนักด้วยนี่ ไฟหลอดไส้นะคะด้านท้ายไม่แตกไม่ชำรุดนะคะกันชนหลังสีโครเมียมอยู่ครบๆนะคะ สวยกริบเลย อ่านี่ สวยๆนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้นะทักหามินได้เลยโทรได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะเป็นแคปออโต้นะ เครื่องดีเซลนะคะคันนี้ ประหยัดน้ำมันนะทุกคนนี่เลยหากระบะใช้งานอยู่นะคะในครอบครัวหรือว่าเอาไปทำงานนะคะคันนี้ตอบโจทย์มาก
พี่เขาไปหมอชิดเหรอ
ใหญ่โต อ่ะนี่
พี่เขาไปหมอชิดเหรอ ไปเก็บสี เอาไปดีไปเก็บ
สวยๆแผงประตู แผงประตูเป็นสีเทานะคะทุกคน สวยงามมาก อ่า มาดูแคปกัน นี่เลยทุกคนรอยแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถนะคะ Ford Ranger ไมล์ แปดหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สิบแปด ไมล์ แปดหมื่นสามพัน เนาะ ก็กำลังดีนะคะทุกคน สวยๆเลย อ่ะ เบาะแคปด้านหลังนะคะ เบาะหนังนุ่มฟูนะคะ นี่เลย หัวน็อตซอกประตูสวยๆเดิมๆ อ่ะ สวยมากคันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักหาได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะ โทรได้เลยนะ พิกัดเต็นท์ของมินนะคะ ก็จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ สี่แยกมีนบุรีนะคะ สนใจเข้ามาดูรถสนใจจับจองนะคะ โทรได้เลยอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ